สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะมือสองนะคะ มาแบบราคาตัดเงินสดเลยค่ะทุกท่านคันนี้ถูกๆเลยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะแคปเปิดได้ค่ะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ TOYOTA HiLUX Vigo D โฟร์ ดี รถกระบะปี ศูนย์ห้า ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี ศูนย์ห้า รุ่นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นสีไม่สวยนะคะ ก็จะมีตำหนิด้านข้างนะคะ ที่เราเห็นชัดนะคะ ด้านข้างด้านหลังเนาะ สองชิ้นนะคะ ที่จะเยอะหน่อยนะคะทุกท่าน แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ เครื่องเกียร์ใช้ได้นะคะ เอกสารมีครบค่ะ ขายตัดสดไปเลยตามสภาพนะคะ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดูด้านหลังกันนะคะ ราคานี้ก็เป็นราคาตัดเงินสดอย่างเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เลขไมล์ สามแสนกว่าโลนะคะ วีโก้ค่ะ สามพัน ซีซี ดีเซล สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ รถอยู่แถวบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ไปตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ